กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับ วันนี้วันพักผ่อนวันนี้ผมก็มี วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมา1ชุดนะมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้คลิปไม่ยาวนะครับนะเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับช่องทางการติดต่อก่อนนะพี่นี่ นะครับแอดไลน์มานะครับได้เลยนะครับนี่แคปไปแล้วแอดแล้วก็เบอร์โทรนะครับพี่ นะครับ วันนี้ก็สวัสดีวันหยุดพี่ๆทุกท่านนะครับนะอัดคลิปเช้านะครับ ก็ มาแบ่งปันครับพี่ๆรายการแรกครับนี่ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับเป็น พระผงนะครับนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ ยอดนิยมนะครับ ผมมี2เนื้อนะครับแต่ว่าเนื้อ ชานหมากเขาปิดไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผงขาวนะพี่ นี่ครับ ประกันแท้นะครับ องค์นี้พระข้ามพันไปแล้วนะครับ พระข้ามพันไปแล้วนะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ ดูความสวยนะพี่ๆ นี่ครับ ดูความคมชัดนะครับ นี่ครับประกันแท้ครับพี่ๆนะ นี่ครับ คมลึกแบบนี้มีเก๊แล้วนะครับพี่ นะครับมีเก๊แล้วนะครับ นี่ครับ พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับมี1รายการนะครับ มีมา1องค์นะพี่ผมเปิดแบ่งปันนะวันนี้พระข้าม 2,200 ไปแล้ว 1,300 ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมเอาเคาะเดียวนะครับ 1,000 บาทนะครับมีองค์เดียว นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ 1,000 บาท นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับตามไลน์นะครับที่ผมให้ไปนะครับ รายการต่อไปครับพี่ นี่ นะครับ นี่นะครับเป็นนะครับ พระผงรุ่นเดียวนะครับที่หลวงปู่มหาศิลาท่าน ออกแบบเองนะครับออกแบบเองนะครับ นี่ครับออกแบบเองแล้วก็ ปลุกเสกเดี่ยวด้วยนะครับ นะนี่นะ เป็นพระผงเจริญทรัพย์นะครับพี่ๆราคาข้ามพันไปแล้วเหมือนกันนะครับประมูลจบไปพันกว่าองค์นี้พิเศษนะครับฝังพลอย องค์นี้พิเศษนะครับฝังพลอยนะครับ จะมีติดจีวรมีฝังพลอยแล้วก็มีฝังตะกรุดนะพี่ อันนี้มีฝังพลอยแล้วก็น่าจะติดจีวรด้วยแหละนี่ ครับ สวยๆเลยครับนี่ ติดจีวรหลวงปู่นะครับ นี่ครับ เจริญทรัพย์นะครับใครเช่าไปนะครับ รุ่นนี้นะครับมีแต่ทรัพย์นะครับ นี่ครับ <coughs> ชื่อรุ่นตาม นี่ครับเจริญทรัพย์เลยนะครับมา แบ่งปันครับดูพลอยด้านหลังนะ นี่ครับ โอ้โหจีวรยังมีอยู่นะครับ นี่ครับ ประกันแท้ทุกรายการนะครับ <coughs> โทษนะครับประกันแท้ทุกรายการนะครับ อันนี้ฝังพลอยนะครับ ฝังพลอยนี่ผมเปิด เอา750 บาทนะครับ องค์นี้นะครับฝังตะกรุด นะครับติดจีวรน่าจะติดจีวรเหมือนกันนะพี่นะ นี่ติดจีวรนะครับ นี่ครับ ติดจีวรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ติดจีวรนะครับ ติดจีวรแล้วก็ฝังตะกรุดทองแดงด้วยนะครับพี่ นี่ พระผงรุ่นเจริญทรัพย์นะครับความสวย นะครับตามนี้เลยพร้อมกล่องนะครับ ติดจีวรฝังตะกรุดเอา650 บาทนะครับ650 บาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับ650 บาทนะครับ รายการต่อไปครับ เป็นปี่เซียะนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทผมมีมาสองวงนะพี่นะไม่ต้องแกะหรอกนะพี่นะ ไม่ต้องแกะหรอกนะครับอันนี้มาจากวัดเลยนะครับข้างหลัง เป็นคาถา ของปู่มหาศิลานะครับ นี่นะครับ ปี่เซียะสวยๆเลยนะครับ ปี่เซียะผมเปิดแบ่งปันนะพี่นะ350 บาทต่อ1ชิ้นนะครับ เผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับ350 บาทนะครับ รายการต่อไปครับ นะครับ นี่ <coughs> เป็นสมเด็จแจกทานนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับแจกทานนะครับด้านหลังเป็น รูปหลวงปู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเนื้อดำนิยมเลยนะครับ สมเด็จแจกทานนะครับรุ่นนี้ นะครับในกลุ่ม นะครับ 1,500แล้วนะครับตอนนี้ด้านหลังเป็นหลวงปู่นะครับเป็นยันจมนะครับผมมี2องค์นะพี่ นี่ครับ ประกันแท้นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่นะครับ นี่ครับจะมืดหน่อยนะพี่นะนี่เป็นหลวงปู่เลยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่นะครับ นี่ครับพระมหาศิลานะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ นี่เป็นยันนะครับ ประกันแท้นะครับมี2รายการมีมา2องค์นะพี่นะ นะครับผมเปิดองค์ละ950 บาทนะครับ เอาแบ่งๆเลยนะครับในกลุ่มเล่นข้ามพันไปแล้วครับ 1,500 ไปแล้วนะครับ นี่สมเด็จแจกทานนะครับหลังรูปเหมือนนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ เอาองค์ละ950นะครับถ้าใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ นี่ครับ950 บาทนะครับ อ่ะ ต่อไปครับนี่ ตะกรุด นะครับ ทองทิพย์นะครับเป็นตะกรุดยุคต้นนะครับหลวงปู่สายสิญจน์ในพิธีนะครับ มี2ดอกเป็นรายจารย์หลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่รอยจารหลวงปู่นะครับ นี่จานนะครับนี่ จานเต็มนะครับ นี่ครับนี่จานนะครับรอยจานนะครับ นี่ อ่ะผมเปิดแบ่งปันเลยครับประกันแท้นะครับ เอาดอกละ ตะกรุดดอกละ550พอพี่ นะครับแบ่งปันนะใครเร็วใครได้แล้วกันนะครับ นะครับ550 บาทนะครับนี่ช่องทางการติดต่อครับผมแจ้งอีกหนึ่งทีนะครับ นี่ ID Line นะครับแอดมาได้โทรมาได้นะครับพี่ๆวันนี้ก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาครับมาแบ่งปันนะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแบ่งปันพี่ๆแบบนี้อีกนะครับพี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ